สวัสดีค่ะ วันนี้มีขั้นตอนของการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท มาบอกกันค่ะว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้าง และก็วันนี้ก็เช่นกันค่ะ 18 นาฬิกาตรงนะคะสำหรับการลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาใครที่พร้อมแล้ว อย่าลืมค่ะ กดลงทะเบียนได้ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะคะ วันนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วมีขั้นตอนอะไรบ้างในการขอรับเงินเยียวยาค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูคุณสมบัติกันก่อนดีกว่านะคะ ต้องเป็นผู้ใช้แรงงานค่ะ ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ และไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด จากนั้นเป็นหลักฐานค่ะ เรามาดูกันว่ามีหลักฐานอะไรกันบ้างนะคะ มีบัตรประชาชนนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ และข้อมูลนายจ้างนะคะ และลงทะเบียนผ่านทาง www.เราไม่ทิ้งกัน .com ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าข้อมูลสำหรับในการใช้ลงทะเบียนมีอะไรกันบ้างค่ะ ข้อมูลสำหรับใช้ในการลงทะเบียนนะคะ ข้อแรกเลยก็คือข้อมูลบัตรประชาชนค่ะ เบอร์โทรศัพท์มือถือ อีเมล ถ้ามี หมายเลขพร้อมเพย์ค่ะ ที่ผูกกับบัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคารเพื่อรับเงิน ชื่อบัญชีต้องตรงกับชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้นะคะ ข้อต่อมาค่ะ ให้กด Confirm เพื่อยอมรับเงื่อนไข จากนั้นกรอกข้อมูลของนายจ้าง และข้อมูลการประกอบอาชีพนะคะ มาดูเงื่อนไขในการลงทะเบียนกันค่ะ ข้อแรกต้องมีสัญชาติไทยนะคะ ข้อที่ 2 อายุมากกว่า 18 ปีค่ะ ณ วันที่ลงทะเบียนนะคะ ข้อที่ 3 ต้องเป็นผู้ที่สมัครพร้อมเพย์ Citizen ID หรือมีบัญชีธนาคารเป็นของตนเองนะคะ สำหรับในส่วนของข้อมูลส่วนตัวนะคะ สิ่งที่จะต้องกรอกมีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ กรอกเลขบัตรประชาชนและเลขเลเซอร์โค้ดที่อยู่หลังบัตรประชาชนนะคะ ข้อต่อมาค่ะ เบอร์โทรศัพท์มือถือของตนเอง หรือคนใกล้ตัวค่ะ 3 นะคะ หมายเลขบัญชีธนาคารใดๆก็ได้ กรณีมีหมายเลขพร้อมเพย์นะคะ ไม่ต้องใส่เลขบัญชีอีกแล้วค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ที่อยู่ที่ติดต่อได้นะคะ และข้อต่อมา ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านค่ะ สุดท้ายอีเมล ถ้ามีนะคะ หรือ ID Line ถ้ามีนะคะ ส่วนที่ 2 ค่ะ กรอกข้อมูลอาชีพค่ะ ข้อแรกเลย กรอกจังหวัดที่ปฏิบัติงานค่ะ หรือสถานประกอบการของนายจ้าง ข้อที่ 2 นะคะ เลือกประเภทธุรกิจค่ะ กรณีไม่มีนายจ้างนะคะ เช่นอาชีพอิสระ ข้อ 1 เลยค่ะ จังหวัดที่ประกอบอาชีพอยู่ ข้อที่ 2 นะคะ เลือกประเภทอาชีพ เช่น กลุ่มคนขับรถ ค้าขาย และอื่นๆ ค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับกลุ่มคนขับรถจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ใบขับขี่สาธารณะจะต้องมีนะคะ ข้อที่ 2 ชื่อสังกัด เช่น วินประจำซอยไหน หรือสหกรณ์แท็กซี่ชื่ออะไร มาดูในส่วนของอาชีพค้าขายค่ะ หรือว่าอาชีพแม่ค้านะคะ สิ่งที่จะต้องกรอกเพิ่มมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 แจ้งสถานที่ขายประจำ เช่น ชื่อตลาด ถนน ซอยที่ตั้งขายของ ข้อที่ 2 นะคะ สถานที่ใกล้เคียงกับร้านของตนเอง และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนของการกรอกข้อมูลนายจ้างนะคะ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ กรณีนายจ้างเป็นนิติบุคคลนะคะ สิ่งที่จะต้องกรอกเลยก็คือ ชื่อนิติบุคคล หจก.หรือว่าบริษัทค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ที่อยู่ร้านค่ะ บริษัท และสาขาที่ปฏิบัติงานอยู่ ต่อไปเป็นกรณีนายจ้างเป็นบุคคลธรรมดานะคะ สิ่งที่จะต้องกรอกเลยก็คือ ชื่อนามสกุลของนายจ้างค่ะ จะต้องกรอกเบอร์โทรร้านนะคะ ข้อที่ 3 ที่อยู่กิจการหรือสาขาที่ปฏิบัติงานอยู่ค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เราจะต้องกรอกนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ อย่างที่ได้อธิบายให้กับทุกคนได้ฟังกันไปแล้วนะคะ จากนั้นเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราได้ลงทะเบียนกันไปแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อมาต้องมีอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ระยะเวลาของการรอการดำเนินการจะอยู่ที่ 3-5 วัน นับจากวันที่ลงทะเบียนค่ะ จะได้รับ SMS แจ้งหรืออีเมลนะคะ ที่ได้ลงทะเบียนไว้ หากผ่านเกณฑ์จะใช้เวลานะคะในการรับเงิน 1-2 วัน ในส่วนของการรับเงินนั้นนะคะ ก็จะรับผ่านบัญชีที่เราได้ลงทะเบียนไว้ เช่น บัญชีพร้อมเพย์นะคะ หรือบัญชีธนาคารที่ได้กรอกข้อมูลในการลงทะเบียนไว้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือขั้นตอนของการลงทะเบียน ซึ่งจะเกิดขึ้นในเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ยังไงแล้วเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วจะมีอะไรดีๆ หรือว่าข่าวสารอะไรมานำเสนออีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ